Hello สวัสดีค่ะ ก็พบกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มจะมาสอนวิธีเพิ่มยอดวิว YouTube ค่ะ การเพิ่มยอดวิว YouTube นะคะ วิธีนี้เนี่ยเราจะใช้แค่เพียงลิงก์ของ YouTube เท่านั้นค่ะ แล้วก็เป็นวิธีที่ทำง่ายปลอดภัยไม่ใช้รหัสผ่าน แถมยังถูกต้องนะคะตามหลักของ YouTube ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่อง Account โดนเด้งโดนแบนเลยค่ะ รับรองว่าปลอดภัยแน่นอน เอาละค่ะ คนไหนพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้มีคำตอบ
ค่ะ เริ่มจากเข้าโปรแกรม ไลน์ นะคะ พิมพ์ at sign follow and like จะเป็นบริการจากทางร้าน follow emergency ค่ะ มาถึงหน้านี้นะคะ ก็ทักแชทคุยกับแอดมินเลย วันนี้เนี่ยอุ้มจะซื้อบริการค่ะ ปั๊มวิว YouTube และนี่ก็คือราคาปั๊มวิว YouTube นะคะ เริ่มต้น หนึ่งร้อย วิวค่ะ สูงสุดก็คือ หนึ่งล้านวิว หรือถ้าอยากได้มากกว่านี้นะคะ สามารถสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ อุ้มจะทดลองใช้ หนึ่งร้อย วิวก่อนค่ะ เพื่อดูว่ายอดขึ้นจริงไหมนะคะ เลือกโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะ แอดมินจะส่งรูปภาพนี้มาให้ค่ะ เป็นรูปภาพ คิว อาร์ code เอาไว้สแกนจ่ายเงินนะคะ พอเราสแกนจ่ายเงินเสร็จเนี่ย อย่าลืมแจ้งสลิปกับแอดมินด้วย แอดมินนะคะ เขาจะเริ่มทำงานให้เราทันทีโดยที่ไม่มีรอคิวเลยค่ะ โอนเงินเรียบร้อยนะคะ ต่อไปให้เราไปเปิดโปรแกรม YouTube ขึ้นมาค่ะ เพื่อส่งลิงก์ให้แอดมินทำการปั๊มวิว YouTube นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการจะปั๊มวิวมาหนึ่งคลิปค่ะ คลิปไหนก็ได้นะคะ อุ้มจะเอาคลิปนี้นะคะ กดคำว่าแชร์ค่ะ จากนั้นกดคำว่า copy link ค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็ได้ลิงก์แล้ว ให้นำลิงก์นี้นะคะ ไปส่งให้แอดมินในแชทได้เลย ก่อนปั๊มวิวนะคะ แอดมินจะสรุปยอดเก่าให้เราดูด้วยค่ะ ยอดเริ่มของอุ้มนะคะ คือ เจ็ดสิบหก วิวค่ะ กลับมาที่ YouTube นะคะ ยอดเริ่มของเรา เจ็ดสิบหก วิวค่ะ หลังจากนี้ให้เรา refresh หน้าจอ รอยอดขึ้นได้เลยค่ะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้จะเห็นว่ายอดวิวของเราขยับไปอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด วิวแล้วค่ะ ยอดกำลังทยอยขึ้นนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ตอนนี้นะคะจะเห็นว่ายอดวิวของเราอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า วิวแล้วค่ะ จากเดิมนะคะ เจ็ดสิบหก วิว สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้ทำได้จริง ไม่ขายฝันแน่นอน ยอดขึ้นจริงไม่จกตาค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนเพิ่มยอดวิว YouTube จากในคลิปนะคะก็จะเห็นแล้วว่าจำนวน YouTube นะคะเพิ่มขึ้นจริงไม่จกตาเลยล่ะค่ะ สรุปแล้วนะคะร้านนี้ทำได้จริงไม่ขายฝันแน่นอน หากคนไหนนะคะสนใจแล้วก็อยากจะใช้บริการร้านนี้นะคะ สามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ ไลน์ at sign follow and like รายละเอียดก็คือตามด้านล่างเลยค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะก็เปิดให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เขามีแอดมินนะคะ เยอะมากเลยค่ะ คอย support ตลอดเวลาหากเพื่อนๆว่างตอนไหนนะคะ ทักไปได้เลยรับรองว่าร้านนี้แอดมินยินดีให้บริการค่ะ ส่วนคนไหนนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วชื่นชอบเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ในส่วนของวันนี้คือต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ในวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ